นี่คือคำอธิษฐานปลดหนี้นะคะ ที่พี่ษรได้เรียบเรียงไว้นะคะ จากประสบการณ์การสวดมนต์ของพี่ษรนะคะ ในวรรคแรกที่เราอาราธนาบารมีรวมนะคะ พี่ษรก็ฝึกมาจากการที่หลวงตานะคะ พาสวดมนต์ทุกวันตอนสองทุ่มครึ่งนะคะ ก็น้อมนำบารมีนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถใช้เป็นการน้อมนำบารมีเพื่อมาตั้งสัจจะอธิษฐานได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ส่วนในเรื่องของคำขอปลดหนี้นะคะ พี่ษรก็เรียบเรียงจากความรู้สึกที่พี่ษรนะคะ อยากให้หลวงปู่นะคะ ช่วยในการปลดหนี้ปลดสินเปิดช่องเปิดทางนะคะ ให้เรานะคะ เราก็ใช้ตั้งสัจจะอธิษฐานแบบนี้นะคะ ทุกวันนะคะ โดยการที่เราอ่ะจะตั้งใจสวดมนต์นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งพี่ษรนะคะเป็น คิดขึ้นมาเพื่อจะเผยแพร่นะคะ ให้ผู้ที่มีปัญหาหนี้สินนะคะ ได้ใช้ในการอธิษฐานนะคะ ถ้าจะนำไปเผยแพร่หรือไปลงในช่องของตนเองนะคะ ขอให้ให้เครดิตพี่ษรด้วยนะคะ เพื่อให้บุญนะคะ ย้อนกลับมาหาพี่ษรเป็นบุญน้ำไหลนะคะ เป็นกระแสเดียวกันนะคะ ยังไงเราก็เป็นลูกหลานหลวงปู่หลวงตาเหมือนกันนะคะ ยังไงเราปฏิบัติสวดมนต์แล้วอะค่ะ ก็ได้ผลขอแค่ตั้งใจนะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่ษรได้ทำไว้ให้โหลดนะคะ ในเว็บไซต์แล้วก็ใน ไลน์ Official ของพี่ษรนะคะ แต่ว่ามีบางท่านก็ยัง เข้าไปโหลดไม่ได้นะคะ ก็เลยนำวิธีการมานะคะ ในส่วนของ ในเว็บไซต์นะคะ ใน TikTok เนี้ย เพื่อนๆก็ไปที่คลิปพี่ษรคลิปไหนก็ได้ แล้วก็กดตรงที่รูปโปรไฟล์พี่ษรเสื้อสีชมพูนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ จะมีลิงก์เว็บไซต์กดเข้าไปนะคะ ก็เนี่ยค่ะจะพบเว็บไซต์ของพี่ษร ซึ่งในนี้จะรวมคำอธิษฐานต่างๆให้โหลดไว้หมดแล้วนะคะ รวมถึงคำอธิษฐานปลดหนี้นะคะอ่าแล้วก็คลิปนะคะที่พี่ษรลิงก์เข้าไปไว้ในเว็บไซต์เพื่อให้เพื่อนๆดูหัวข้อไว้หมดแล้วนะคะ ถ้าสงสัยในเรื่องไหนก็เข้าไปกดได้ตามเรื่องนั้นเลยนะคะ พี่ษรรวบรวมไว้ให้แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกกว่าการรอดูคลิปใน TikTok เพราะว่า TikTok เขาจะส่งแบบสุ่มอะค่ะ ก็จะไม่รู้บางคนเข้ามาก็เพิ่งเห็นพี่ษรคลิปแรกก็จะมาถามในส่วนของวิธีการซึ่งพี่ษรได้ทำไว้หมดแล้วนะคะ นี่คือวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ แล้วในอีกส่วนหนึ่งก็คือใน ไลน์ Official ถ้าเพื่อนๆแอดไลน์แล้วเป็นเพื่อนกับพี่ษรนะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าแชทกดตรงคำว่ากดตรงนี้จะเป็นเมนูขึ้นมาให้เพื่อนๆกดโหลดเข้าไปได้เลยนะคะ กดโหลดแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นมาอัตโนมัติ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเซฟแล้วปริ้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครทำไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ใช้วิธีแคปหน้าจอไปแล้วก็พยายามเอ่อใช้ตรงนั้นอ่านแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าขอพี่ษรมาพี่ษรก็ คือทำไว้ให้หมดแล้วก็ต้องเอ่อโหลดนะคะ ใช้วิธีโหลดหรือว่าใช้วิธีแคปแล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่ษรไม่สามารถส่งให้ได้ทุกคนนะคะ ก็ โอเค เพราะว่าตรงนี้ทำไว้ให้โหลดนานแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะนำไปใช้